กะหล่ำปีบ้านเขาคือแบบวงกลมทรงกลมเหมือนฟุตบอลเลยทุกคน นี่เป็นกล้วยตุรกีทุกคนดูเห็นป่ะใหญ่มากเลยขนาดใหญ่มากเลยแถวเนี้ยหนักมาก เดี๋ยวหนักมาก นี่คือแตงโมประเทศตุรกีทุกคนโคตรใหญ่ตั้งบนหัวเขาบอกให้ตั้งบนหัวทุกคน โอ้ โหตบมือทั้งตลาดเลย แกล้งผมนี่หว่า คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดสดประเทศตุรกีครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าตลาดสดที่นี่เนี่ยเขาขายอะไรบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะโอเคตามมาเลยครับ ก็จะมีพวกผักทุกคนดูเห็นป่ะเนี่ยเป็นผักนะ อันนี้เป็นของดองทุกคนนะเขาบอกว่าคนตุรกีชอบกินกันทุกคนมีหลายๆอย่างเลยนะมีพริกดองมี หลายๆอย่างน่าจะเป็นหอมด้วยทุกคน อันนี้น่าจะเป็นผักกาด คือเยอะมากเลย นะครับ อันนี้ก็เป็น ไฮ มาร์ฮาบา คนขายผักอย่างหล่อเลยทุกคนดู ดูดิ โอ้มะเขือเทศนะฮะนี่เป็นแตงกวาตุรกีทุกคนดูเห็นป่ะคือแบบมันไม่เหมือนไทยนะมันจะเป็นเหลี่ยมๆอ่ะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นผักอะไรนะดูทรงเหมือนใบกัญชาทุกคนแต่ไม่น่าใช่ ไฮ เขาทักทาย คนตุรกีเนี่ยเวลาเขาเห็นกล้องทุกคนเขาจะแบบทักทายด้วยทุกคนแบบคุยด้วยนะ อันนี้เป็นอินทผลัมทุกคน เห็นไหมเขามีขายเป็นถาดงี้เลย ถ้าเป็นแถวบ้านผมอาจจะมีขายเป็นแบบกล่องมากกว่านะ ผักเต็มไปหมดเลย คือจะเห็นได้ว่าเห็นไหมนี่ก็ผักนั่นก็ผักนั่นก็ผักนั่นก็ผักเพราะว่าคนที่เนี่ยเขากินผักกันทุกคนเขาจะกินผักกับโรตีขนมปังอะไรเงี้ยคือเขาไม่ค่อยกินข้าวทุกคนฝรั่งเนี่ยแถวเนี้ย นี่จะเป็นร้านที่เขาขายผลไม้ทุกคน ดูมะเขือเทศบ้านเขาทุกคนคือสวยมากเลยมะเขือเทศดูดิ เป็นทรงกลมแบบนั้นเลยอะ นี่เป็นมะนาวตุรกีทุกคนเลมอนนะครับอันนี้เป็นผักกาดมั้ง อันนี้น่าจะเป็นหอม ผมอธิบายมั่วนะเนี่ย <laughs> คือผมก็ไม่รู้จักทุกอย่างนะเพราะว่ามันจะมีหลายๆอย่างที่แบบที่บ้านเราไม่มีตรงนี้มีอะไรเงี้ยแล้วก็บางอย่างที่แบบบ้านเราก็มีแต่ว่าอาจจะเป็นแบบอื่นตรงนี้เป็นแบบอื่นมันไม่เหมือนกันนะทุกคนมันแบบรูปทรงเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยนะ เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ให้ดู เนี่ยดูผักเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรเลยคือไม่เคยเห็นที่ไทยเลยนะ สตรอเบอรี่ที่ตุรกีทุกคนดูกิโลนึงเนี่ย20 TL เองประมาณ40กว่าบาทอะทุกคนถูกมากตรงนี้น่าจะเป็นกะหล่ำปีอะทุกคนเห็นป่ะกะหล่ำปีบ้านเขาคือแบบวงกลมทรงกลมเหมือนฟุตบอลเลยอะทุกคน อันนี้เป็นเหมือนพวกถั่วพวกอะไรเงี้ยนะ ก็แพงอยู่นะถ้าดูจากราคา นี่เป็นกล้วยตุรกีทุกคนดูเห็นป่ะใหญ่มากเลยขนาดใหญ่มากเลยแถวเนี้ยดูดิ ดูแตงโมดิแตงโมโคตรใหญ่ทุกคนเทียบกับมือผม
Vallahi biraz bağır, ses ver vallahi.
Hi hi
Biraz ses ver vallahi.
เขาบอกอะไรเขาบอกอะไร
Evet buyurun.
อ๋อยินดีต้อนรับมาร์ฮาบามาร์ฮาบา
Gel gel.
<laughs> ก็บอกให้ไปสัมภาษณ์เหรอ
Meşhur yap bunu, meşhur.
<laughs> แปลว่าอะไรวะ
Kanada'ya gönder bunu, Kanada'ya.
แปลว่าอะไร
อ๋อให้ลงช่องด้วย
อ๋อได้นี่ bye bye
Bak. Bay bay yapsana, bay bay yapsana be abicim.
<laughs> คือคนตุรกีอ่ะเวลาเขาเห็นกล้องอ่ะเขาจะ bye bye คือเขาอยากจะออกกล้องด้วยทุกคนนะ ทุกคนดูแตงโมที่ตุรกีดิคือใหญ่มากทุกคนใหญ่กว่าหัวผมอีกทุกคนใหญ่มาก
Karpuz. Nerede arıyor?
ไทยแลนด์
Tayland'dan mı?
ไทยแลนด์
Umutlar da orada. Gel bakalım, çağır bakalım, var mı?
นี่เขาคุยกันรู้เรื่องอ่ะเขาเพื่อนผมเรียนตุรกีไงทุกคน ผมก็ฟังงงๆอ่ะ
Nasıl bir şey abi?
ผมที่นั่งฟังนี่คืองงเลยเดี๋ยวจะลองขอยกแตงโมดูว่ามันหนักไหม เขาเห็นเขาใจดี friendly ด้วยเดี๋ยวผมจะลองขอยก
Bunun yeri var.
Aa, sen fotoğraf
Yani fotoğraf çekin, tamam.
โอเค
Alttan tut, alttan. Yani bir de bütün mü?
นี่
Dur onu bozma, dur oradan bir tane çıkar. Dur dur onu
โอ้โห
Dur. Oradan çıkar bir tane. Geç yan tarafta bir tane bak, geç arkaya sen.
เขาบอกอะไร
Geç yan tarafa, tezgah altına al bir tane oradan.
ตรงนู้น
Geç tezgah altına bak altına.
อ๋อนี่ตรงนี้
Tezgahın altında var. Şöyle göster.
แล้วก็ยกอันเนี้ย
Alttan çıkarsa altta yerde bak, yerde altta.
Hangisi? Hangisi al?
เนี่ยโอ้ ทุกคนเขาให้ดูอัพหนักมาก เดี๋ยวหนักมาก โอ้ ทุกคนดูนี่คือแตงโมประเทศตุรกีทุกคนโคตรใหญ่ใหญ่กว่าหัวผมอีกอะทุกคน <laughs> โอ้หนักมากเลย ใหญ่จริงใหญ่จริงโอ้
Kafaya koy, kafaya kafaya.
อ๋อตั้งบนหัวเขาบอกให้ตั้งบนหัวทุกคน โอ้ โอ้ตบมือทั้งตลาดเลย <laughs> แกล้งผมนี่หว่า เขาแกล้งผมอ่ะก็ให้ผมตั้งบนหัวแล้วก็ตบมือกันทั้งตลาดเลย อ๋อ
O tarafa mı? Tamam.
โอ้ นี่หนักมากเขาจะหั่นให้ดูเหรอ
Gel böyle gel.
นี่ดู
Tutsana bak, tutsana be. Gel. Kesiyor, kesiyor, tut böyle, tut. Tut böyle ha, tut böyle. Gel böyle, gel. Çek.
โอ้
Yakaladı, kurbanlık kesti. Kan çıkıyor, kan.
เขาบอกว่าลูกนี้นะฮะ
Evet, evet. Söyle söyle, kesiyoruz de, kesiyoruz de.
Kan çıkıyor.
เขาพูดอะไรไม่รู้ทุกคน นี่ โอ้ เห็นป่ะ โอ้
Hay maşallah.
ใหญ่มากไอ้
Sıkı tut, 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 tut.
โอเค เขาพูดอะไรไม่รู้ นี่
Şimdi Kore'ye gideceğiz dayı yakında.
Very big.
Okey.
Okay.
Tamam.
Thank you.
Benim aç.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
โอ้เพื่อนผมว่าลูกเมื่อกี้ที่ผมยกอ่ะคือประมาณ 40 TL หรือว่าประมาณ 80 บาทเองอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะซื้ออุดหนุนเขาหน่อย
Adam Tayland'a gidiyor, meşhur oldu.
นี่
Meşhur.
ผมจะอุดหนุนอันนี้แล้วกันนะอุดหนุนอันนี้ให้เขา 20 TL ประมาณ 40 บาททุกคนอย่างใหญ่เลยอ่ะไม่ได้แพงนะไม่ได้แพงคือผลไม้ที่นี่ไม่ได้แพงเลยนะ
ไม่ค่อยแพง
Teşekkürler teşekkürler โอ้เขาให้ลอง
โอ้ Teşekkürler abi.
Teşekkürler เดี๋ยวผมลองแล้วกันนะบิสมิลลาห์
คล้ายๆพุทรา
โอ้เปรี้ยวมากเลย
İyi abi. Mükemmel tadı.
Teşekkürler teşekkürler
Söylerim size.
ขอบคุณมากๆทุกคนร้านนี้คือดีมากๆทุกคนโอ้เป็นกันเองมากเลยรู้สึกอบอุ่นมากเลยเหมือนเขาต้อนรับเรานะโอเคประมาณนี้เลยกันนะสำหรับการเดินตลาดที่ตุรกีทุกคนนะตลาดสดนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สนุกมากๆเลยแบบเฮฮามากเลยโอเคบ๊ายบายครับทุกคน
عليك صلى الله O Muhammad, peace and blessings on you every day.